แน่นอนครับทุกคนเนี่ยใช้งาน Visual Studio Code กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเจ๋งมากยิ่งขึ้น ถามว่ามีเทคนิคอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ตัวแรกของเราครับคือ Parameter Hint นั่นเองครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะใช้งานฟังก์ชันนี้ยังไง เราสามารถกด Control Shift Space หรือว่าใน Mac เนี่ยกด Command Shift Space ลงไปได้เลยครับ มันก็จะพบข้อมูลที่ออกมาบอกว่า อ๋อ คุณเนี่ยต้องใส่ข้อมูลอะไรลงไปบ้างนั่นเองนะครับ ต่อมาเทคนิคในการทำ Auto-Directory ครับ ถ้าเกิดว่าใครในที่นี้เนี่ยสร้างโฟลเดอร์ในการคลิกขวากด New แล้วก็พิมพ์เพิ่มไปทีละอันเนี่ย ถ้าเกิดมี สิบ อันก็พิมพ์เข้าไป สิบ ชั้นเนี่ย โอ้โห วุ่นวายเลยครับ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้ในครั้งเดียวเลยนะ คลิกขวากด New Folder ไปเหมือนเดิมได้เลยครับ แต่ว่าพิมพ์ file slash image slash small แล้วก็ enter แบบนี้ได้เลยครับ เวลาที่เขาสร้างโฟลเดอร์มาให้นะ เขาจะทำการสร้างโฟลเดอร์มาให้ทั้งหมด สาม ตัวเลยนั่นเองนะฮะ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราเดี๋ยวต้องการที่จะค้นหาข้อมูลในโค้ดเนี่ยให้มันง่ายยิ่งขึ้นเนี่ย เราสามารถทำได้โดยการกด Command P ใน Mac นะ หรือว่า Control P ใน Windows นะฮะ แล้วพิมพ์ at ไปครับ เสร็จแล้วเราเนี่ยจะได้ชื่อ attribute ต่างๆของเราออกมาแสดงบนหน้าจอทั้งหมดได้เลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะง่ายกว่าการที่เรากด Control F นะ เพราะว่าเขาก็จะไม่บอกประเภทของเราเนาะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถแสดงของที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมาได้เลยนั่นเองนะครับ มาอยู่เทคนิคต่อมาครับ ถ้าเกิดผมต้องการย้ายโค้ดบรรทัดนี้ไปบรรทัดอื่นเนี่ยผมก็คัดไปแล้วก็ไปแปะใช่ไหมครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยทาง Visual Studio Code เนี่ยทำเครื่องมือให้เราใช้งานง่ายกว่านี้เยอะมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใน Windows เนี่ยเราสามารถกดปุ่ม Alternate แล้วก็ขึ้นลงได้เลย ถ้าเกิดใน Mac เนี่ยเราสามารถกด Option แล้วก็กดขึ้นขึ้นลงลงแค่นี้ครับผมตัวโค้ดของเราเนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนย้ายไปอยู่บรรทัดอื่นแล้วนั่นเอง ต่อมาครับถ้าเกิดว่าเราต้องการคัดลอกบรรทัดนี้ออกมาอีกได้สองสามอันเนี่ยปกติเราก็ต้องคัดลอกแล้วก็วางคัดลอกแล้วก็วางใช่ไหมครับ เอาจริงๆแล้วใน Visual Studio Code สามารถใช้งานคีย์ลัดตัวนี้ได้ครับ Shift Alternate ครับผมแล้วก็เครื่องหมายขึ้นลงนั่นเองนะหรือว่าถ้าเกิดใน Mac เนี่ยกด Shift Option ก็ได้ครับผมแล้วก็กดขึ้นแล้วก็ลงมันก็จะได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะผมถ้าเกิดว่าเราต้องการพับโค้ดของเราทั้งหมดให้ดูภาพรวมหรือว่าชื่อฟังก์ชันชื่อคลาสต่างๆให้ง่ายขึ้น ให้เรานะผมกด Command Shift P นะผมถ้าเกิดใน Windows เนี่ยกด Control Shift P นะและให้เราก็ผมพิมพ์ว่า fold all นะผมแน่นอนครับพอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยกด Enter โค้ดของเราก็พับแบบนี้แล้วนั่นเองนะฮะต่อมาถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในการมองหาคู่ของตัวปีกกาเนี่ยตอนนี้หมดปัญหาได้แล้วนะฮะโดยกด Control Shift P ใน Windows หรือว่า Command Shift P ใน Mac พิมพ์คำว่า Setting เข้าไปครับเสร็จแล้วเราพิมพ์คำว่า Colorize นะฮะให้เราติ๊กเลือกนี่ครับเปิดตัว Bracket Pair Colorization ครับแค่นี้เนี่ยตัวส่วนของวงเล็บแล้วก็ปีกกาทั้งหมดของเราเนี่ยก็จะแสดงสีให้มันเป็นตามคู่ของเขาแล้วนั่นเองนะครับมาถึงตรงนี้แล้วมีเครื่องมือดีๆแนะนำสำหรับสาย เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้ Emmet พลาดไม่ได้เลยฮะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ที่มันมี element ต่างๆอยู่ภายในต่างๆเต็มไปหมดเราสามารถพิมพ์โค้ดทีเดียวและให้เขาสร้างให้เราได้เองนะฮะโดยการพิมพ์คำสั่งยาวๆต่อกันแบบนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งขึ้นมานะว่าเฮ้ยมี Emmet ขึ้นมาสนใจจะใช้ไหมกด enter ตัวโค้ดต่างๆของเราก็จะพรึบขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับสมมุติว่าในตอนนี้เนี่ยผมต้องการเปลี่ยนจาก header ไปเป็น เอช สอง เราก็ต้องไปแบบแก้ สอง ที่เนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิด setting ตัวนี้มาทำให้เราแก้ครั้งเดียวแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปแก้ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนั่นเองนะฮะโดยวิธีการใช้งานครับให้เราไปที่ setting นะเสร็จแล้วพิมพ์ link editing แล้วกดเปิด link editing ตัวนี้ไว้นะฮะกลับมาที่ตัวโปรแกรมเราครับแล้วเราลองแก้ header เป็น เอช สอง ดู เรียบร้อยครับ และก่อนจะจากกันไปครับ มี extension ตัวหนึ่งแนะนำครับ คือ Mintlify Doc Writer นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำการสร้าง doc ต่างๆ ของเราให้ได้แบบอัตโนมัติเลยนั่นเอง อย่างเช่นในกรณีนี้ครับ ผมต้องการสร้าง doc ให้กับ Circle ของเราเนาะ ผมกด alternate แล้วก็ dot หรือว่าใน Mac เนี่ยกด command แล้วก็ dot แล้วเขาก็จะทำการ generate หรือว่าสร้าง document ให้เรานั่นเองนะฮะ พอเขาสร้างเสร็จเขาก็จะบอกเลยนะว่า class นี้ทำงานอะไร inherit จากอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ method หรือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ แล้วเขาเนี่ยทำการ generate มาให้แบบนี้นั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบถูกใจคลิปแบบนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆเนาะสำหรับเกี่ยวกับการใช้งาน Visual Studio Code ครับ ใครอยากจะแชร์เทคนิคอะไรสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย